วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อบูชาคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์รวมกูบาอาจารย์ทุกๆองค์หลวงปู่หลวงพ่อหลวงตาพระอาจารย์ผู้ศักดิ์สิทธิ์ที่มีเมตตากับลูกศิษย์ลูกหาไม่ได้มีเรื่องราวของธุรกิจ การค้าขายสิ่งหนึ่งสิ่งใดอาจมีประโยชน์กับท่านบ้างไม่มากก็น้อยสวัสดีครับพบกับผมทั่วไทยไปกับบิ๊กแอดนำความเป็นสีมงคลโชคดีร่ำรวยเฮงเงสมความปรารถนาทุกสิ่งทุกประการวันนี้นำเหรียญมหานิยมศักดิ์สิทธิ มาฝากทุกท่านครับและก็ต้องบอกว่าถ้าท่านไหนได้พบได้เจอได้เห็นในรุ่นนี้หรือมีอยู่แล้วนะครับเก็บสะสมบูชาติดตัวบูชาติดบ้านติดรถเป็นสิริมงคลโชคดีท่านว่าไว้แค้วคาดปลอดภัยมหานิยมมามากมาย อธิษฐานสิ่งหนึ่งสิ่งใดแล้วสำเร็จทุกประกาศมีเคล็ดลับในการอาธิษฐานให้ตั้งนโม3จบและอธิษฐานลึกๆถึงขุณพระพุทธคุณพ,พะณระธรรมคุณระสังกุณวิดามันดาคูบาจารย์และอธิษฐานตามความปรารถนาจะสำเร็จได้แน่นอนลืมนะครับถ้าท่านใดได้พบได้เห็นได้เจอ

จะสำเร็จได้แน่นอนลืมนะครับถ้าท่านใดได้พบได้เห็นได้เจอนะครับนำเหรียญมหานิยมศักดิ์สิทธิ์มาฝากทุกท่านครับต้องเก็บเป็นสี่มงคลเลยนะครับรายการทูตไทยไปกับบิ๊กแอนะครับก็มานำมาให้ชมกันนะครับก็เป็นสิมงคนกับตัวผมกับรายการกับทุกๆท,ท,ท่านด้วยนะครับหรือถ้าหลายท่านนะครับเกิดมีประสบการณ์เกี่ยวกับ พระที่ผมนำมาให้ชมกันนะครับก็สามารถเขียนมาโทรมาไลน์มานะครับคุยกันได้เป็นประสบการณ์ดีๆผมก็ขออนุญาตในการที่จะมาเล่าให้เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านได้ฟังได้เป็นสิมคลต่อไปนะครับขอขอบารมีเหลียญมหานิยมศักดิ์สิทธิ์มาคอยคุ้มครองทุกท่าน ให้โชคดีแค้วคาดปลอดภัยให้สมมุ่งมาปราถนาและเฮงเรวยๆทุกท่านนะครับและมีพระในรุ่นต่างๆในรุ่นอื่นๆพ i กัดก็จะมานำให้ทุกท่านได้ชมกันในครั้งต่อไปนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการเป็นอย่างดีนะครับพูดผิดบ้างอะไรบ้างก็ต้องขอโทษน,นะครับวันนี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ